นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเช้านี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอ่าให้ฟังเสียงขันเจ้านำโชคกันนะครับ นกต่ออาชีพนะครับ ต่อต้นไม้สายไฟสบายนะครับ เล่นง่ายนะครับเฉลยเยอะๆนะครับ ตัวนี้เก๋ามากนะครับ นี่ครับจวดๆเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ คารมนะครับ คารมมีขัดขัดดีนะครับ ตัวนี้ กุกเดียวเสียงเพราะๆเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ชัดเจนนะครับ อ่านะครับใครสนใจนกต่ออาชีพนะครับ อ่าตัวเดียวจบนะครับ ไม่ต้องไป หาหลายตัวนะครับ บางท่านก็โทรมาก็บอกว่าโดนหลอกมั่งนะครับ เพราะว่าบางทีซื้อเจ้าอื่น เขาส่งนกไปไม่ตรงตัวก็เสียใจนะครับ ผมก็อ่ะของผมนี่ตัวไหนตัวนั้นนะครับ ผมไม่ต้องกลัวนะรับประกันนะครับ ของผมชัดเจนนะครับ นกต่อคือนกต่อนกฝึกคือนกฝึกนกใหม่คือนกใหม่นะครับ บอกตรงๆนะครับ นกมีตำหนิตรงไหนนะครับ ตัวนี้คือนกสมบูรณ์ทุกทุกส่วนนะครับ เล็บเล็บอะไร มีเล็บคุดเล็บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมเอาแขวนต้นไม้นะครับ ขันทั้งวันนะครับ วงนอกดีวงในเหนียวนะครับท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าปิดไปแล้วผมจะลบเบอร์ออกนะครับ ผมจะลบเบอร์ออกนะครับ แล้วก็ระบุว่าไปจังหวัดไหนจังหวัดไหนนะครับ ผมชัดเจนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมตรงตัวแน่นอนนะครับ ซื้อกับผมนะครับ ถ้าท่านก็เลือกซื้อเอานะครับ เลือกท่านใดที่หานกนะครับ เลือกดูดีๆนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นค่ายผมนะครับ ดูค่ายอื่นแต่ขอให้เขาอ่าส่งให้ตรงตัวนะครับ แล้วก็ใจแลกใจเนาะนะครับผมมันจะได้ไม่เสียเส้นใจนะครับ ของผมนี่ตัวไหนตัวนั้นแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มีตัวเดียว เดี๋ยวท่านใดรอนกฝึกต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคุณลุงแกะไวๆนี้นะครับ สายภูเขานะครับผม ท่านใดรอ นกฝึกนะครับ รอได้เลยนะครับ ผมนกฝึกต่อที่ติดเฉลยแล้วนะครับ ผม ราคาไม่สูงนะครับ เดี๋ยวไปหาลุงแกะ ไวๆนี้นะครับ ผม ไม่ได้ไปหาแกนานละโทรหากันเมื่อคืนนี้มีนกฝึกหลายตัวนะครับ นกฝึกคารมนะครับ สายภูเขานะครับ นี่ครับ ถ่ายตอนปล่อยคารมไม่ทันนะครับ เมื่อกี้มีนกป่ามาใกล้ๆนะครับ เรียกขัดเรียกขัดเลยนะครับ ครับระวังทำคลิปกระสายเข้านะครับผม มีนกมา ใกล้ๆนะครับ ดึงดีมากนะครับ นกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ใครจะไปไปฟังก็ไม่เสียหายนะครับ ตัวนี้ ต่ออาชีพด้วยนะครับผม นี่ครับนกต่อนะครับ มันจะ มีอาการ มีจังหวะนะครับ ในการดึงนกนะครับ ไม่ขันซุ่มสี่ซุ่มห้านะครับผม นี่เริ่มถี่แล้ว นี่คารม อืม เห็นนกป่าครับ อืม เอา ใครไวนะครับผม ใครพร้อมโอนนะครับ คลิปในพะเนียดก็ลงให้ชมไปแล้ว นี่นกป่านกป่ามานี่ เพราะว่านกคายผมเกลี้ยงทุกตัว เพิ่งเอามามันก็เสียงแปลกๆมันก็มาลบเลยนกป่านะครับ เอาฟังคารม โอ้ฟังเพลินนะครับคารม นกป่าเข้านี่ยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเข้าใกล้ๆนะครับ ขัดดีมากนะครับ นี่ขัด ผมถ่ายใกล้ๆนะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง เก๋านะครับ นิ่ง นะครับ เล่นกับนกป่าให้ฟังละ เล่นต้นไม้สายไฟได้สบายนะครับ ขาดแค่อ่างจะครบเครื่องนะครับ เก๋าๆนะครับ นกต่อ วี ไอ พี นะครับผม อารมณ์นะครับ อารมณ์กลางๆไปหามากนะครับ เป็นนกที่ขัดดีนะครับ ใครชอบนก คารมขัดนะครับ ดึงดีแน่นอนนะครับ นี่นี่นกป่ามาแล้วนกป่ามาแล้วตึ๊ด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 เดี๋ยวเห็น เนี่ยครับดูอาการครับ เวลาเห็นนกนะครับ เยอะนะครับ ใครชอบโทรเลยนะครับ ไม่ ต้องนั่นนะครับ ดูชอบโทรนะครับ พร้อมโอนพร้อมส่งนะครับผม วงนอกดีวงในเหนียวนะครับ กุกเดียวคารมขัดนะครับผม นกสายภูเขาตัวนี้นกสี่ปีนะครับ เฉลยเยอะมากนะครับ นี่นกป่า <laughs> ใครชอบนะครับ ทักโทรมานะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ถ้า ผมลบเบอร์ออกก็แสดงว่าปิดไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวสำหรับนกเขาชวานะครับ เดี๋ยวท่านใดอยากได้นกเขาชวานกฝึกนกต่อเดี๋ยวใจเย็นนะครับ ตัวนี้ผมกำลังฝึกอยู่นะครับ ตอนนั้นจะเป็นลูกป้อนนะครับ ยังไม่ได้ออกป่าจริงนะครับ มันเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแล้วอากาศไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ยังไม่อยากแบ่งไปเนาะ นะครับสำหรับนกเขาชวานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ฟังนะครับ มันเป็นนกลูกป้อนป่านะครับ มันเล่นคนนะครับ กลัวว่าไม่เห็นคนแล้วมันจะไม่ค่อยขัน แต่ก็เล่นอยู่นะครับ เอาใส่ไว้นะครับ ออดใส่เลยละครับ ฝึกไว้อยู่ เดี๋ยวเราเก่งๆค่อยแบ่งนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ ใครสนใจนะครับ เจ้านำโชคนะครับ จวดๆนะครับ ดูได้ยินนกป่า อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม